ดีมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมกเขียดเนาะเมนู
สวัสดีท่านผู้ชมมาพบกับสองไอ้น้องเขาคือเก่า คือสาดากับสาวนิ่งเนาะอยู่ซ่องหญิงสาวบ้านดงดอกไม้คือเก่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหรือว่าสิมาเสนออันน่ะอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะท่านผู้ชมนี่หมกเขียดน้อยหมกเขียดน้อยท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งขั้นตอนแล้วก็เครื่องปรุง ต่อไปเลยท่านผู้ชมว่าสิมีหยังแหน่เนาะนำพาเฮ็ดโดยสาวดาบ้านดงดอกไม้เบิ่งฝีมือเพิ่นว่าสิเป็นอะไรเนาะท่านผู้ชมเพิ่นปิ้งข้าวจี่นำตอนนี้ก็ได้หลายอย่าง
เป็นหิว
เพิ่นหิว <laughs> มาท่านผู้ชมสิพาเบิ่งเครื่องเลยเนาะเครื่องปรุงสำหรับเครื่องปรุงเนาะเดี๋ยวว่าสิ่งที่เราจะใส่มีใบมะกรูดรวมกันเลยผักผักเขากับใบมะกรูดใบผักใบผักบัวเนาะทุกคนใบผักบัวอันนี้มีต้นเดียวก็คืออันอิหยังก็
ไปอัดเสียง
ภาษาลาวเขาเอิ้นอันไผ่ตู่ไผ่ตู่ท่านผู้ชมอันนี้เขาสิใส่แกงเห็ดแกงฮ้อนก็ได้เนาะแล้วก็มีหัวสิไคร้หัวสิไคร้เขาก็สิซอยตำใส่กับผักกระเทียมแล้วก็มีหมักพริกอ่อนเนาะทุกคนเขาสิใส่ในเวลาเขาหมกนี่พระเอกของเรื่องก็คือเขียดหน่อยเฮาลวกน้ำแล้วแล้วเนาะท่านผู้ชมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ปลาแดกแป้งนัวนี่ท่านผู้ชมก็มีข้าวเบื่อนำตำข้าวเบื่อก่อน
เนาะลืม
เออตำข้าวเบื่อแล้วก็ใส่หัวกระเทียมใส่อันนี้หมักพริกกับข้าวเบื่อใส่ไปนะใส่หมักพริก
โอ้โหก็บ่ดังกว่าใส่ลายแสบลาย
บ่มันสิเผ็ด
บ่แม่นบ่เฮ้ย
มันบ่แม่นตำบักหุ่ง
พอเราใส่มันบ่เผ็ดเด้อพริกนี่
ใส่ลงไปแล้วนะค่ะบ่เผ็ดกะพอแล้วเฮ้ย <coughs> สูตรมึงน่ะตำพริกก่อนจากอันใส่นี่บ่
ใส่ข้าวเบื่อเออ
สูตรกูน่ะเอาลงพร้อมกันเลย
บ่ไหวมันสิพุ่งใส่ปาก
บ่
จองข้าวเห็นบ่
ตำข้าวเบื่อท่านผู้ชมขั้นตอนทำอิฐเนาะ
ตำบักพริก
ตำบักพริกแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อเข้าไป
โอ้ยผ่านส้มเบิ่งอะไรกว่าไปสิกินได้บ่เนี่ย
ยามใดก็ยามนั้น
เห็ดไป
สาวดา สาวดาจีกับจีไม่ไหวเลยทุกคน อู้ยยอมนำเด้อ <coughs> อืมแน่นี่แหละพี่น้องเพื่อนขอเพื่อนครัวเฮากะ บ่มีบ่มี บ่มีอีนัดเลย บอก บอกให้มันไปเอาควย
กันสมันไปเอาควย
เออใส่มักพริก พ่อแล้วดาเอ้ย
ตกมันนี่กูนะ
อือ
โอ้ยอย่าบอกแห้งเลย
เอาลงสบลีลาแท้เนาะสะดาเอ้ย ฝ่าวตำฝ่าวแล้ว
ลีลาคือคนนี่แหละเนาะ
ขาดเรือยังบอกเด้ออันนี้มือ ผู้ซอยเนาะท่านผู้ชม เบิ่งซาดาเฮ็ดกินแล้วก็เพิ่นสิห่อหมกใส่อันม้วยไปใส่หวดไปใส่ ผู้ ยังตำกระเบื้อท่านผู้ชมตอนนี้ ดาเอาข้าวจีมาดูจับข้าวจีมาดูสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ข้าวจีซาดา ยามใดก็ยามนั้นท่านผู้ชม อืมโอเค ทางนี้ก็พองามอันพอกินได้อยู่นะน้อยหนึ่งกินได้น้อยหนึ่ง บัดทางนี้ตีทุกคน
เบิ่งจองขาวดู
ใช่ปะคือว่าเห็นนี่ จองอันอันอื่นก็บ่ได้บ่ แหลกแล้วบ่
โทษเลยกัน
อืม คือกระเบือหลายแท้
หืม
คือกระเบือหลายแท้ ปะ เสียขนมมกบ่
เอา
กระเบือหลายนี่แซ่บบ่เฮ้ย
ไปตั้งเลย โอ้โห
โอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องสาวดานี่ ตายตายตายเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่ มาซอยอันนี้ เอาเคียงมาเผื่อยังเฮ้ย
หืม
เอาเคียงมาเผื่อยัง
ใส่ตะเกียงบ่
แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าถนัดเลยแหละ
จักเว้าหยังบ่โอ้ย
ซุ่มข่อยอีแหละ ซุ่มข่อยอีแหละเด้อ
อุ้ยเหรียญเนาะ
บ่เว้าเพิ่นน่ะสุภาพข่อยปัดเว้าบ่น่ะอีแหละ ยอมทุกคนเอ้ย เบิ่งลองเบิ่งตัวเองก่อน เป็นจังได๋ดำแห้งทุกคนหนามันแห้ง ข้าวจี ข้าวจีซาดา ดา
อืมถ้าบอกขอก่อน
มันบ่ออกมึงเห็ดแนวนี้นะ
อ๋อเอามีนี่เห็ดนี่
มันสิได้ผัวอยู่
บ่ได้ก็บ่เอาเลย
สีเห็ดจีก็ยังหนัก โอ้ยจีนะ
แอบเพิ่น
ตกใจเด้
นิมนต์โยมนิมนต์
แม่นี่แหละทุกคนบ้านเฮา
บ่แม่นบ้านเฮาเนี่ยนี่แหละ
เพื่อนเฮามาจากไหนซะ แม่แต่เพื่อนเฮานี่แหละคำมืดมาอึกกระทึก เป็นแบบตัวนี้เลยเนาะ แสบได้หักไหม จักเป็ดจักห่านพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละชีวิต
อืม พี่เด็กแบบว่า บ่ได้สงบสุขคืออันเพื่อนเขาหรอก
โอ้ยเพิ่งเอาในเพิ่นเอาให้กินนะ ปรุงบ่เฮ้ยบัดนี้
สิพร้อมหรือเปล่า
มาเลย พร้อมแล้ว
ปรุงละ
เอาเขียดใส่บ่มันอะไรเลยปรุงก่อนจะเอาเขียดลง หิวบ่เดียวนี่ ปรุงก่อนเนาะโอ้ย ปรุงก่อนเนาะ
อืม อืมเอาลงมาก็ได้ เอาลงมาปรุงเลย มา let's go ท่านผู้ชม
โอ้ย
อึกกระทึก
ใส่กระเบือ
อึกกระทึกท่านผู้ชมเอ้ยบ่ได้คือหมูคือผู
เดี๋ยวบัว
ย
นี่แหละจะบ่ได้ผัว
นั่นนี่แหละมันจักได้ผัวหยาผัวซ่านะ อ่านงัวมาแล้วเด้อบาดนี้ท่านผู้ชม การใหญ่ทุกคนมดห่านแล้วก็งัวมดงัวแล้วก็ห่านมดอัน
กล้วยอีกบัดนี้
มดอันงัวห่านแล้วก็คน สารพัดเลยมื้อนี้เนาะ
พ่อบ่ทำเนี่ยเฮ้ย
โอเคแล้วอืมพอดี
ปรุงแหน่น้ำตาลเนาะ
อืม ซาดาอยากอายๆท่านผู้ชมปกติเพิ่นเฮ็ดกินคล่องๆได้ อืม
แนวนี้
อืม ใส่ปลาแดกบาดนี้
โอ้
เค็มเติบ
เค็มนะ
อืมกินปลาแดกอึเลย ถังอึมาใส่ดังเลยจ้า เนี่ยนี่แหละท่านผู้ชมเมืดงัวแล้วก็คนเมืดคนแล้วก็หานเด้อเพื่อนซานฮะนี่เนี่ยนี่แหละอันบาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าอันหยังก็ อันอ้าวเฮ้ยหัวหนึ่งผัดตกเหี่ยหัวสิไข่นี่
มาฮะ
แน่นี่
โอ้ยโอ้ยแล้วเลยเด้
ซอยใส่เลยก็สิเป็นหยัง
บ่ตามบ่แหลกไว้
มันก็หอม มันอึกกระทึกหลายทุกคนเอ้ย ในเฮือนเฮานะมันคนหลาย เอาน้ำปลาใส่ค่ะมันจาง
เห็ดแบบบ่เข้มเนาะ
อืม
ทานจะไข่ไหม
ทานจะไผ่ก่อนทุกคน
แต่ลายแสบลาย
อย่าไปใส่ลายได้
คนคนหลุนลาย อ๋อทุกบัวผักบัวนะ
ซอย ซอยมันเห็ดซอยกัน ถ้าเอาข้อมือข้อมือ
มาพริกอันดิบเนี่ยมาให้นะ
ใส่เลย
บ่
อืม
แม่นบ่
อืม
ให้บอก
คุณ เออเออเออ
ห่วยห่วยห่วย
อันไหน คือลูกมือไงอ่ะ มันก็ถึกนะแต่เนาะ อะไรกับพ่อแล้ว บ่มีความสงบในหมู่บ้านเลย
มีผอผิดพลาดอันใดก็ขออภัยนำเด้อ
โทษขออภัยเนาะ เห็ดแบบว่าสูตรไผ่สูตรมันนะนะ สูตรเท่ากับจักสูตรเก็บมาแต่ใช้แล้ว สูตรเห็ดกินบ่อยเป็น
อ้าวโต
เกียมไว้เหอะ
สิมกเป็นบ่บัด
จักมัน
ตั้งแต่เกิดได้นี่นะ
เอาบ่ทันมึงคือว่ามึง
มกมือน่ะเขาก็ด่า
คือว่ามึงมกอยู่
มกแล้วเขาด่าแล้วก็ไปเลย
บ่
อืม
จะมาสัวแท้
ห่วยมกเพราะว่าหน้ามันออกทางข้างเพราะว่า
หาแนวอันเนี้ยก็ได้ตอกเลื่อนไม่เขีย
ไม่เขือบ อันมันอยู่แถวนี้คือว่ามันยังอยู่
ไม่ใช่
นั่นเพิ่ง
ใช่ยี่ผ้าขะแยง
บ่
ใช้ถึงใส่นะ
อันนี้เพิ่ง
นี่
หน่อยเดียวหนึ่งบ่ หอยสี่อันกระฟ้าน่ะ มันได้แปดหมก
เขาตั้งเลยเขียดนะเนาะ ทุกคนบ่เคยเฮ็ดเห็นแต่ได้สัก
เขาบอกว่าให้ตามกระดาษเขาได้
บ่เคยเฮ็ดแนวต่ำ
เห็นปลาที่ลาปลาหรอก เข้มเด็ก
สิได้จักมกดา มันสิเฮ็ดจักมก สี่มกกับพ่อแหละ มึงสิไปเฮ็ดจักมก
ไปแต่มึงฝาด ไปแต่มึงผ่านนั่นน่ะ
เฮ็ดได้จ้ะ บอก
สมเด้อ
สมบอก
มันเหม็นเขาก็มีอยู่ บอก เส้นมันมีหมด
มันก็แซ่บอยู่พอใส่ผัก
แล้วเนาะ งกระบาดนี่ ปลาหลับปลา
อืมน้ำมันแหลกโลก ใส่แล้วแบบหอย
ไปแล้ว
จะใส่น้อยแท้
โอ้ยมันสิคม มันคมเลยนี่กะ
เอ้าทั้งหลายเขาบ่ได้เอาลง ต่ำบัดสิห่อผูกเขาจังลงมันก็หอม
กูเห็ดเลยได้สบัด
จะดาก็เฮ็ดกินบ่เป็นแต่ผู้ชมเอ้ยบ่เท่าฮาซานิง
แต่ก็ได้พัวแล้วก็ยังวะ
นะบ่เต็มปากเต็มคอบ่ทอซานิงแต่แต่ห่อก็บ่เป็น
เออเห็ดส้มใบบ่เขาเห็ดนะคือ
อืมทอดแล้ว จังบ่หัว
เห็นบอกตอนนี้เห็ดเป็นตอนนี้ก็มามุก
บ่ซานิงเฮ็ดบ่เป็น
แน่หากว่าสนิงกับสาวดาเออสาวดากับสนิง
เป็นแต่ผู้ใต้ทำนะท่านผู้ชม นี่ก็บอกแล้วเด้
บ่สิลองเลยนี่นะบ่ได้เคยเด้
เพิ่นบ่เคยท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้เซียนได้
เห็นบ่แนวนี่นะเขาเห็นแนวใด
เออก็แบบห่ออัน
โอ้เห็ดบ่เป็นเห็ดบ่เป็น
ก็ต้อง หกมือพูดอีกเนาะ
เห็ดอะไรเฮ้ยโอ้เห็ดบ่เป็น
ก็ได้ว่าเขาพับมันนี่ นี่เฮ็ดได้นี่เด้นี่
มันจะเสียหมดได้บัดนี้
แนวนี้นี่
มาหอดระวังตองเหยียบตีนได้เออตีนตีนเหยียบกับตองตอง
ท่านผู้ชม
เบิ่งเบิ่งลองเบิ่งเด้อมกหนา
เบิ่งเอาเด้อ
กูเฮียนเนาะ กำลังเฮียนเนาะ
นี่ดา นี่ นี่
อุ้ยกระเสียบเลยกว่าเฮ้ย
คนบ้าอะไรทุกคนทำก็ทำไม่เป็น นี่ได้แล้วหมกหนึ่ง เฮียน
เฮ็ดแนวใดวะ
นี่ทุกคน
แนวนี้เขาเฮ็ด
เห็ดแบบห่อขนมมกหันดี
บอบอ
เอาเฮ้ย
มึงก็เฮ็ดเป็นเลย
เด้
เฮ็ดแนวใดเนี่ย
อ่ะเบิ้งสิบอกนี่เอาเอาไป
เอาเอาสิจับให้
เออ
โอ้สนิงเฮ็ดเป็นเนาะ
<laughs> นี่ทุกคนเอาใบตองเข้ามาในนี่
เออเออเออ
มึงอันเอาใบตองขาด
อ๋อขันหัว
ทางลายมึงสิเอาปิ่นมาทางนี้เนาะ
ก็ปิ่นใหม่ติ
นี่นี่
นี่ก็ปิ่นแนวนี้เบิ่งสิบอกนี่
นี่ลองนี่นี่
สิบอก
บอ
แล้วแต่ซะ
สิเห็ดนะนี่ นี่แล้วก็เอาเข้ามาในนี่ มึงห่อขนมมกมึงคือห่อปิ่นบ่ <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ย เด้ดา ก็พอได้กินอยู่เด้อสิว่าสิบอกให้เด้อ เห็ดปานเซียนทุกคนเพิ่นว่า ก็บ่แม่นเซียนเด้ก็พอได้มกเด้นี่ ถึงมันสิบ่เป็นลวดลายงามก็ตาม เอาดา
กูคือบ่เบิ่งเขาเจ้าว่าหยังเขาเจ้าหมกบ่
<laughs> เออ เออได้ <laughs> เอาไป
น้ำมันจูด
ได้แล้วได้แล้วบ่
ตัวนี้มันยังจูด
โจทย์กระยาของมันเอาถ้วยใส่ทางกล่องนั่น
เขาบ่ได้บอก
ถ้วยเล็กไปใส่เถอะ
เขาบ่ได้เอาถ้วยเอาเถีย
บ่ถ้วยเล็กไปใส่อยากเอาถ้วยเล็กนะน่ะมันสิออกเบิดสมาธินำบ่เป็น
ดี
อืม
หมกเขียด
เห็นบ่เป็นนำกูสอนมึงมึงถึงเป็นนะ มึงบ่ได้เป็นเท่ากูเลยมึงเห็นนะ กินข้าวจีต่อทุกคน
อืม
อ่ามันมา อืม ข้าวจีไหม อันนี้หลายเงือกเขาขอกกับอะไรอ่ะ
ไหนหมดแล้วนะ
นะ อย่างอีกมกหนึ่งบ่
ยังอีกหลาย
คือจะเห็นลายมกแต่ซาดาห่อกับบ่เป็น
เห็นได้สักหู
ไอ้ทุกคน โอเคโอเคสิเป็นพันใหม่ให้ พันใหม่อัน อันนั้นก่อนทุกคน พันใหม่อันยังก็แหลม แหลมเน็บตองหั่นนะ เนาะ
ลูกศิษย์ไม่ลูกศิษย์ไม่ลูกศิษย์นะ
อยู่ไส คือบ่บอกแต่ที่แรก อืม
ผ่าก่อนเด้อ
มันให้เสียเวลาพัน เป็นสิผ่าอยู่บ่เน็บเข้าไปโลก
มันบักใหญ่
เน็บแล้วก็หักเอา
โอ้ย มื้อนี้เราสิกินหมกเขียดเนาะ
ตักออกตักเขาซ้ำกันท่านผู้ชม นี่หมกแล้ว
มาเรียกเขาแล้ว เฮ้ย โอ้ย
ลายนี้ลายนี้
ไผมาบิกินของกูแนวนี่สู เออเห็ดเป็นแล้วทุกคนเลยบัดนี้นะแนวนี้
เออ
โอ้ยทุกคนเอ้ย
บ่
ฮากะเห็ดเป็นใช่ว่าแนวไรสะ
บ่ตะกี้
แตกต่างกันเหลือเกิน
ตะกี้มึง ตะกี้มึงก็เฮ็ดเป็นหากมึงลืมคือว่า
เบิ่งเอาในทุกคนบ่บ่เคยห่อพัดแต่เกิดนี่
เอาบัดห่อขนมมกเด้
โอ้ยขนมมกกับบ่ได้แบบห่อแบบนี้เนาะทุกคนโอ้ยฮากะเห็ดเป็น
บ่เฮ้ย
ได้ผัวนำเขาดอกคะแนวนี่
กูก็อยากห่อแบบนั้นแหละ เก้ย จะผ่าพันมือ
โอ้ยคืออ่อนจ้ะเฮ้ย
บ่จักแล้วไหมมันอ่อน มันเสียวเฮ้ยผ่าไปกะอืม
ปานโคยเป็ดเอาโลดแนวนี่
อืม
โอ้ย
มาก็หิว
อืม มากูจะสิหยำ
ยอม
เอาซองกับสันไป
บ่ตัดเอาเป็นถ้วน
เนาะ
มันจังบ่หัว พอแล้วไหมนะ
บ่ฮู้
อืม พันมือกู กูเอาขึ้นมามึงก็เอาถิ่มโลดอีกเนาะ
เห็นอะไรจ้ะ
เอาขึ้นมาพี่มันเปื้อ
บ่
อืม
มึงจักอีกเจ้านะ
จักแล้วเนาะบ่ได้ห่อ นี่เบิ่งเอาท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นว่า
พังๆอีกได้นี่ก็ได้เห็ดเป็นก็ได้
อืม เออ แล้วก็หักตัวนั้นไปทางนั้น อยู่ในเฮือนนี่แหละ โอเค
เป็นกระไรก็ได้
น่ะเอาออกนะมาหน่อยนี่
อ้าทุกเกียรติอันมอดอันฮอดอันกระปุกเป็นปลากลาย เฮ้ย ป้า ของกูงาม
อืม
เฮ้ย คันเลย
แล้วแล้วทุกคนห่อสุดท้ายถ่ายสุด เพื่อสิห่อเป็นกะอันยังก็
จนอยากแล้ว
ลงทรงเลงเซ็งมาลงมาเลง
อ๋อเป็นกับพังๆเด้อทุกคนเลย
อืม อืม ได้ผัวแล้วบาดนี้ทุกคนชาวดาห่อหมกเขียดเป็น โอเค งามเฮ้ยงาม เบิ่งเบิ่งจับจับสีอันถ่ายอันเป็นหนาปกวิดีโอนี่
เอาก่อน
จับแล้วยิ้ม เออหนึ่งสอง เอาแล้วแล้วท่านผู้ชม
แล้ว ข้างเนาะบัด
อืม ได้จักมกนับก่อน
ป้าทุกหมกกันเลยเนาะ
โผดโพ
สาม สี่ ห้า สองสี่
เก้า
หก
เก้า เอาเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ซาดาก็ได้หมกเขียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหนึ่งอยู่ตอนนี้ สำหรับนิ้งก็เป็นมือกล้องเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ คือนิ้งเคยบอกเนาะว่านิ้งเฮ็ดกินบ่เป็นแล้วก็เฮ็ดกินบ่แซ่บนำทอดไข่เป็นอย่างเดียวแล้วก็ต้มไข่เป็นเป็นพวกปิ้งพวกจีนี่แม่นเป็นอยู่ท่านผู้ชมตอนนี้ซาดาเพิ่นกำลังล้างถ้วย เอาซองหมกโลด ป่งน่ะแม่เออเอาโลด
สามเดียวอ่ะ
ไป เงินก็จะฮกๆหน่อยนะทุกคน
มายังไง
ตอนนี้กำลังจะซีม
ไปอยู่เมื่อไปอยู่หมองอื่นนะ
โอ้ หมูหนึ่งคือดำนะบอกกูบอกให้มันขึ้นซะก่อน
ยา
ใส่กระเบื้อยังลายเทใส่น้อยหนึ่งหกเขียด มีแต่ใส่กระเบื้อ อืมจุ
ด่าเลย สมบ่เฮ้ย
สมแรง
เอาไปถิ่มนะเฮ้ยกินบ่ได้นะ
อืมนี่แหละบ่บ่ มึงกูถามมึง
ถามแล้วมึงผัดอันตักใส่จักบาทกูผัดบ่ได้เห็น ผัดมึงผัดเห็ดเป็นก้อนมาบอกบันถามกู
เออมันไม่ค่อยหนักนี่นะ
จักตัวใดติบเขาเย็นติบเขาหอน
นี่เพิ่นว่าเอามาลาย
เอาไปแกงใส่ขี้เล็กเด้อ
ตัวใดว่าติบเขาเย็นติบเขา
เขาขี้เล็กมาอื่นครับ
เอาไปซื้อ
เฮ้ยสวนเฮาเนี่ยเขาจะเอาก่อน
เอาไผว่ากินเขาตัวนี้ บ่ไผว่ากินเขา
กูเห็ดอันนั้นเด้
กะจี
กูเนาะ
เก็บอะไร
เอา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 
จบนั่นน่ะ มานั่งพี่ไปบังก็
อาย มากินเอาเอามากินเนี่ย
อย่าแน่บ่กล้องเด้อ ถูกแน่เขาพา
มาเด้อ กินข้าวเด้อ จุ่มสิ แล้วก็อันมกเขียด สุกไข่มดแดง
สมสิน่าสม จับตัวยางมา
เขาใส่อยู่ข้างกูบ่ได้แจกใส่
ใส่ยังก่อน
ไปพร
บ่ต้องใส่ใส่น้อยเดียว
ตัวมันมีบ่ไปพรบอก ถ้าเราบ่มาเขาก็บ่ใช้
ใช่ยามผิดกูหมดเลย
มันแม่มกนี่บ่ได้
เด่นเป็นมาสุก
อันยังเนาะ คือโอ้โหโอ้โหห้าหมื่นบ่
เผาได้ มันดูหูกันอะไรได้น่ะ
นะ
หาหมื่น
เอาไป เนาะ
ห้าหมื่นบาท
กินถุงมื้อแล้วเขาบ่ว่าบ่กินหมดมื้อสว่ามื้อนี่นะ
อืม กูจะตีลาย
ออกมา
โอ้ย
ไป เอาคุกก่อน อืมอืม
บ่แซ่บสมสีจ้ะ
เนาะจะเป็นอะไร
แบบอะไรว่าเบิ่งนะ
อืม กระเทียมกับบัวใส่ใช่ป่ะ
อืม กระเทียมละลาย
เข้ม
มันคือบ่ถ่วมบ่
แล้วพ่อ แล้วพ่อมันจะบอกเป็นผงใส่เข้มผง
เอาเฮ้ยเอามาให้ฉันไม่ได้กินทำไม
มึงจือบอกกินของถั่วกับข้าวคอม กินกระปุ่น เอ้า
เป็นไร
หักปันกันนะ ข้าวชุก
อ่าโหหมดเนาะ เอาให้ได้จ้ะ อ้าวบัดนี้คำใหญ่
พากูไปเด้อไปเอาซิมนั่นนะไปเด้อ
ท่านผู้ชมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ สีส้มลายอย่างก็คือเทให้มาซะ